ปัญหาของรูปนี้เนี่ยชัดเจนก็คือมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะนะคะอันนี้เอาเป็นเรื่อง
อืม ครับ
fact เลยข้อเท็จจริงก็คือว่าประโยคก็เขาก็เขียนสั้นๆว่าไทยฉีดวัคซีนเข้าใกล้ใช่ไหมคะจริงๆมันมี2 คำในนี้ก็คือคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่กับคำว่า50 ล้านคนจริงๆมี3คำมีคำว่าตามแผนอีกอะ
ครับ อืม ตามแผนด้วย
มีตามแผนด้วยทีนี้โอเค
<laughs> เออ
คนก็ต้องไปโฟกัสถ้าอ่านอย่างนี้แล้วคนไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรก็ต้องฟังว่าเป็นข่าวดีใช่ไหมหมายความว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
เราก็ฉีดวัคซีนเยอะถึงขั้นที่แปลว่าคนเกือบจะ50ล้านคนน่ะได้วัคซีนแล้ว
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็ไม่เป็นความจริงอยู่แล้วคือล่าสุดเนี่ยวันที่เขา โพสต์รูปนี้เมื่อวานเนี่ยตัวเลขก็คือฉีดวัคซีนอย่างน้อย1เข็มเนี่ยประมาณ27ล้าน26ล้าน27ล้านคนนะก็คือประมาณเกิน
ครับ
ประมาณจริงๆแล้วก็คือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อประชากรก็เท่าไหร่เอง 20% นิดๆแล้วถ้าดู2เข็มทีนี้คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยนัยยะของมันก็คือว่าเราเคยเชื่อว่ามันต้องฉีดให้ครบ2เข็มใช่ไหมคะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ครับใช่ครับ
ให้ได้จำนวน50ล้านคนก็คือ 70% ประชากรนี่คือเป้า
อืม
ที่เขาถอดมาเป็นคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่ซึ่งไปดูใน20กว่าล้านเนี่ยครบ2เข็มจริงๆอ่ะมีแค่6ล้านคนเท่านั้นเอง
อืม
นะคะหรือว่าที่อันนี้ก็เลยคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันแค่
ครับ
8% เท่านั้นเองของประชากรมันไม่ได้ถึง 10% ด้วยซ้ำเนี่ยคุณจะมาเรียกคำว่าเข้าใกล้ได้ยังไงเนาะมันก็คือ
<chuckles> ไม่ใกล้เคียงเลย
ไม่ใกล้เคียงเลยค่ะนี่ต้องบอกว่าห่างไกลมาก
อืมอืม
จาก
ครับ
เป้าหมายนี้นะคะแล้วก็ที่จริงก็มีคนติงการใช้คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่อีกนะ
ครับ
เพราะว่า วันนี้จริงๆก็อ่านคอมเมนต์จริงๆเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือคอมเมนต์นะคะที่คนเข้าไปพยายามโพสต์กันเนี่ยอย่างหลายคนก็พูดว่าเอ้ยภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือมันต้องมีวัคซีนที่คุณภาพสูงหรือเปล่าที่ภูมิเนี่ยฉีดแล้วภูมิมันอยู่นานนะคะก็มีคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะวัคซีนบางยี่ห้อที่เราใช้อย่างซีโนแวคภูมิมันอยู่นาน
ครับครับ อืมอืม ครับ อืม
คือมันอยู่นานพอที่จะให้ภูมิคุ้มกันหมู่ได้จริงไหม อะไรแบบนี้
อืม
นะคะหรือว่าแม้แต่จริงๆข้อมูลล่าสุดจากงานวิจัยเองนะที่อังกฤษเนี่ยเขาก็อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวร้ายใช่ไหมคะนิดนึงเขาก็บอกว่าในเมื่อเดลต้าตอนนี้มันแบบมันเก่งมากมันเรียกว่าระบาดเร็วมากเนี่ยดังนั้นไอ้ตัวเลขที่เคยคิดว่าคืออังกฤษเขาฉีดไปเยอะมากแล้วอะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับ
นั้น 80% ประชากรเนี่ยมีงานวิจัยอังกฤษบอกว่าเฮ้ยอาจจะไม่เอาไม่อยู่แล้วอาจจะไม่สามารถมีภูมิคุ้มกันหมู่ได้มันอาจจะต้องไปให้ถึง
อืม
90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งประเทศซึ่ง
อืม
มันยากมากๆเพราะฉะนั้นแม้แต่คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่เองเนี่ยมันก็ต้อง
ครับ อืม
มาทบทวนกันละใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ข้อมูลทางวิชาการอย่างที่บอกค่ะโรคนี้ข้อเท็จจริงหรือว่าการค้นพบใหม่ๆมันเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการสื่อสารของรัฐเนี่ยก็ควรจะต้องตามอะไรให้ทันนะคะแต่ว่าโอเคประเด็นหลักของหน้านี้มันคือเรื่องคำว่าเข้าใกล้
ครับ อืมอืม
<laughs> เข้าใกล้
<chuckles> นี่
ซึ่งมันใกล้มัน
คุณสฤณีครับ มีคอมเมนต์ของคุณผู้ชมถามมาว่าแบบนี้เนี่ยภาพนี้ถือว่าเป็น fake news ไหมฮะ
เอาจริงๆถ้าเราดูจริงๆถ้าในฐานะคนที่ก็ติดตามการทำงานของกระทรวงดีนะคะ
ครับ
คิดว่าอันนี้ก็จะเข้าข่ายที่กระทรวงดีจะใช้คำว่า fake news นะคะ
<chuckles> แล้วคิดว่า DES นี่จะทำอะไรไหมครับ
แต่เอาล่ะเราไม่ ควรจะจริงๆเราไม่ควรจะคิดว่า fake news เนี่ยมันควรเป็นอาชญากรรมอะตั้งแต่ต้นแล้วก็คือมันก็
อืมๆ
คือหมายความว่าธรรมชาติของการคุยกันออนไลน์อะเนาะมันก็คือข้อมูลมันเปลี่ยนตลอดเวลาอย่างที่บอกอะค่ะมันไม่ควรจะแบบว่ามองว่าไม่งั้นก็กลายเป็นว่าสังคมที่ต้องมาจับผิดกันตลอดเวลาว่าเธอพูดจริงหรือพูดไม่จริงใช่ไหมแล้วก็ประชาชนก็ไม่สามารถจะเป็นวิกิพีเดียจะรู้ได้ทุกเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืมๆ
ก็ไม่ได้สนับสนุนการไปคุกคามหรือใช้กฎหมายเรื่อง
ครับๆอืม
fake news นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรายงาน เพจนี้ให้กับทางกระทรวงดีก็คิดว่าไม่ควรทำ
ครับครับครับอาไปต่อครับอาภาพนี้ครับ
อันนี้ก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วมันเป็นข้อถกเถียงนะคะภาพนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของข้อมูลเท็จนะคะ
ครับ
มันจะต่างจากภาพแรกแต่ว่าอันนี้มันเป็นการใช้ข้อมูลที่ยังมีคือประชาชนจำนวนมากอ่ะข้องใจแล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นอันนี้ก็คือตอนนี้ก็มีการรณรงค์เรื่องการฉีดไข้ใช่ไหมคะบอกว่าซีโนแวคเข็มแรกแอสตราเข็ม2นะคะแล้วก็มีงานออกมาซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่กลุ่มตัวอย่าง70กว่าคนนะคะถ้าจำไม่ผิดที่บอกว่าภูมิเนี่ย
อืมๆ ครับ ครับ
จะสูงกว่านะคะก็คือจะสูงกว่าสูตรแอสตรา2เข็มหรือซีโนแวค2เข็มนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการตั้งคำถามเยอะนะคะส่วนหนึ่งที่ตั้งคำถามกันก็คือว่าตัวงานวิจัยเนี่ย
อืม
ตัวทางกระทรวงสาธารณสุขก็ไม่ได้เคยเผยแพร่อะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ยากที่คนจะเข้าไปดูตัววิธีการทำวิจัยนะคะแล้วก็มีคำถามเช่นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยคุณวัดภูมิ คือหมายความว่ามีลักษณะเหมือนกันไหมเช่นกลุ่มนึงเป็นคนแก่นะคะที่สุ่มเสี่ยงจะติดเชื้อมากกว่าอีกกลุ่มนึงเป็นคนหนุ่มสาวเสี่ยงติดเชื้อน้อยกว่าหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดเผยตัวงานวิจัย
ครับ
รวมไปถึงว่าภูมิเนี่ย ในเอกสารของกระทรวงก็เขียนสั้นๆว่าวัดเนี่ยหลังจากที่ฉีดครบก็คือ 14-72 วันซึ่งมันเป็นเรนจ์ที่กว้างมากใช่ไหมคะก็คือมันก็เป็นประเด็นที่มีคำถามอ่ะแล้วก็เลยอันนี้ก็เลยตั้งคำถามว่าที่จริงเนี่ย
อืม อืม
ก็ ควรจะต้องมีการแจกแจงอธิบายซึ่งก็คงไม่ใช่อยู่ในกราฟิกชุดนี้นะคะแต่หมายความว่าทางการเนี่ย
ครับ
ถ้าจะให้คน เรียกว่าสบายใจมากขึ้นนะคะในทางผลของการวิจัยเนี่ยก่อนอื่นก็คือคำว่าเราไปดูเรื่องของภูมิคุ้มกันมันก็ต้องถามว่าภูมิอะไรภูมิ
อืม
มันเป็นภูมิรวมหรือมันเป็นภูมิต้านไวรัสนะคะแล้วต่อให้วัดภูมิเนี่ยอย่างที่บอกนอกจากคำถามเรื่องวิธีการแล้วเนี่ยก็มีคำถามว่าที่จริงเนี่ยในทางมาตรฐานทางการแพทย์เขาก็มีวิธีการประเมินวัคซีน
ครับ
efficacy หรือว่าประสิทธิผลวัคซีนที่ใช้กลุ่มตัวอย่างเยอะๆนะคะเป็นหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยอยู่แล้วแล้วในประเทศไทยเองจากที่เมื่อกี้เราคุยกันโอเคมันไม่ได้เข้าใกล้50ล้านคนเลยแต่ว่าเราก็มีคนฉีดนะคะอย่างน้อย1เข็มไปแล้วเกิน20ล้านคนมันก็เยอะมากแล้วล่ะทำไมเราถึงไม่ได้สามารถจะทำตัวการทดลองการวิจัยแบบที่ใช้กลุ่มตัวอย่างเยอะๆเพื่อที่จะวัดประสิทธิผลวัคซีนแต่ละชนิดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะอันนี้ก็เรียกว่าอันนี้เป็นเชิงของการถามมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นกราฟิกนี้
ครับ อืม อืม ครับ
เราก็ไม่ได้เชิงเป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าก็เป็นประเด็นที่
อืมๆ ตั้งข้อสังเกต
ประชาชนก็พยายามถามแล้วยังไม่มีคำตอบ
อืมเช่นเดียวกับอันข้างๆใช่ไหมฮะที่บอกว่าเดี๋ยวกลับไปภาพเมื่อกี้ก่อนนะฮะท
ค่ะ แต่เป็นี่ใช่
บอกว่าทำไมถึงไม่ใช้ซิโนแวคกับแอสตราเหมือนกันทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นคำถาม แต่ก็อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ข้อมูลก็ไม่ได้ชัดเจนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือหลายคนเขาก็บอกว่าเขาได้นะ หมายความว่าเขาเท่าที่ทราบอย่างคนที่รู้จักของตัวเองนะคะ ที่เขาไปฉีดวัคซีนกัน
ครับ
ในกรุงเทพก็ยังเป็นแอสตราอยู่นะคะ แต่ก็มีบางคนบอกว่าเอ้ยบางที่ก็เริ่มเป็นซีโนแวคละเข็มแรก
อืม
อันนี้มันก็เลยเกิดความไม่แน่ใจ
อืม
แต่ว่าพอไปดูสถิติการฉีดวัคซีนเนี่ยก็เห็นว่าก็แอสตราเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะชัดเจนในกรุงเทพนะคะ แต่ว่า สูตรไขว้เนี่ยหลายคนเลยที่อยู่ต่างจังหวัดเขาบอกว่า ได้รับแจ้งว่าแอสตราไปถึงเป็นซีโนแวคอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีเคสแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะก็เลยเป็นคำถามว่าเอ๊ะเวลาคือถ้ามันดีจริงเนี่ยใช้ทั้งประเทศทุกกลุ่มเหมือนกันหมดจริงไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ อืม
นะคะนั้นถ้าเกิดว่า
ครับก็คือภาพนี้เป็นเชิงตั้งคำถาม นะ
ใช่ใช่ก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือจะบอกว่าภาพนี้ไม่ได้ตอบคำถามที่ประชาชนอยากรู้อะ
ครับครับครับ
เท่าไหร่ ค่ะ
อ่ะไปกันต่อฮะไปกันต่อ
ค่ะ
อ้าวอันนี้ฮะโอ้โห
อันนี้ก็ โอ้โห
<laughs>
<laughs> อันนี้
คนเห็นภาพนี้แล้วงงเป็นไก่ตาแตกเลยฮะ
คือสอบแก๊สแพทเหรอคะหรือว่า <chuckles> คือ อันนี้เนี่ยก็
<laughs>
ปัญหาของข้อความนะคะอันนี้ก็ โอเคไม่ใช่เรื่องข้อเท็จจริงเนาะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงเป็นคำถามเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม
ครับ อืม
ประโยคแรกบอกว่าโอเคเรามีแอสตราผลิตในประเทศ นะคะประโยคที่2บอกว่าดังนั้นเราต้องสั่งซีโนแวค มาฉีดเป็นเข็ม1
ครับ
อันเนี้ยเขาคิดว่าถ้าใครอ่านก็คงงงมากแล้วทำไมก็ในเมื่อเรามีโรงงานที่ผลิตในประเทศมันก็ต้องแปลว่าเราก็ฉีด2เข็มไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
เออ <laughs> แล้วทำไมไม่เอามาฉีดตั้งแต่เข็มแรก <laughs>
นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอันนี้ก็เลยเหมือนคอมเมนต์ก็เลยเสนอว่าที่จริงเนี่ยก็ไม่ต้องเชื่อมโยงอย่างนี้ก็ได้เพราะมันไม่เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะก็บอกประชาชนไปเลยสิว่าโอเคสูตรไขว้เนี้ยถึงแม้ว่า
ครับ
บางคือจริงๆถ้าจะสื่อสารเนี่ยก็พูดได้ว่าสูตรไขว้เนี่ยถึงแม้ว่าเราก็รับรู้ว่าประชาชนมีความกังวลนะคะแต่ว่า
อืม
ก็ถือเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนื่องจากว่าแอสตราเนี่ยมาส่งไม่ได้ตามแผน
ครับครับ
ก็คือก็พูดความจริงไปอะว่า
อืมอืม
เนี่ยก็คือเขามาส่งไม่ได้ นะคะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีนี้แล้ว
ครับ อืม <chuckles>
เราก็มีผลการวิจัยนะคะซึ่งก็ทำให้กระทรวงมองว่าน่าจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีภูมิขึ้นเพียงพอก็อันนี้ก็พูดไปได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องมาเชื่อมโยงอย่างนี้ก็ได้มันไม่มี
ครับ อืม อืม <laughs>
มันไม่มีความหมายอะเนาะ
มันตลกมันประหลาดนิดนึงนะฮะ <chuckles>
ค่ะ
ครับครับอ่ะ
อันนี้คนก็เอาไปทำมีมเล่นกันใหญ่เลยภาพนี้
เยอะเลยอ่ะภาพนี้เยอะเลยฮะ <chuckles> ไปกันต่อครับ
<chuckles>
อ้าวอันนี้ฮะช่วงเวลาดังกล่าวมีคนได้ฉีดซิโนฟาร์มบ้างไฟเซอร์บ้างรวมทั้งหมดน่าจะเกิน40ล้านขยับใกล้50ล้านที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เปิดประเทศได้ครับ
ค่ะ คืออันนี้คิดว่าปัญหามันเป็นปัญหาตั้งแต่น้ำเสียงละตั้งแต่โทนในการพูดใช่ไหมคะคือก่อนอื่นเนี่ยนี่คุณเป็นคือนี่คือกราฟิกทางการของศูนย์ข้อมูลโควิดเนาะซึ่ง
อืม ครับ ใช่ครับ
คุณไม่ควรจะอยู่ดีๆมาใช้ประโยคแบบนี้ อันนี้ถ้าอ่านมันก็จะประมาณในช่วงเวลานี้นะก็จะมีคนฉีดซิโนฟาร์มมั่งไฟเซอร์มั่งนะ
<chuckles>
แล้วทั้งหมดก็น่าจะได้เกิน40ล้านหรอกนะคือมันไม่ใช่คือมันคุณไม่ควรจะใช้น้ำเสียงแบบนี้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมเพราะว่านี่เป็นเพจทางการใช่ไหมคะซึ่งอันนี้คิดว่าก็เลยหลายคนที่ไปค้นแท็กอะไรนะเสรีมีคำตอบเนี่ยแล้วก็เลยหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอันนี้จริงๆแล้วก็คืออาจารย์เสรีแกทำเนื้อหาทั้งหมดนี้ซึ่งถ้าอาจารย์เสรีทำเนื้อหาทั้งหมดนี้ก็ถือว่าโอเคเป็นการสื่อสารส่วนตัวนะคะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ อืมอืมอืม
คือหมายความว่าอาจารย์เสรีในฐานะที่เป็น บุคคลน่ะแกก็มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้แล้วก็แสดงความเห็นใช่ป่ะแต่ว่า
ครับ ครับ
พอเอาข้อความทำนองนั้นน่ะมาใส่เป็นลักษณะทางการเนี่ยมันเลยผิดฝาผิดตัวมันจะงงมากว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆน้ำเสียงเป็นแบบนี้นะคะนี่อันที่หนึ่ง
อืม ครับครับ
ทีนี้ตัวเนื้อหาที่คอมเมนต์เนี่ยก็คือว่า นี่คือโอ้โหซีโนฟาร์มนี่ไม่ได้ฟรีไงใช่ไหมคะก็คือเราก็ซื้อคือคนต้องเสียเงินซื้อค่ะนะคะ
อืม <chuckles> ครับ
แล้วก็ไม่ควรจะเอามารวมอยู่ในเรียกว่าหน้าที่ของรัฐบาลที่จะจัดหาเนาะแล้วก็เลยตั้งคำถามเล่นๆว่าเอ๊ะแล้วมาพูดว่าเนี่ยไฟเซอร์มั่งนี่คือยังไงคือแปลว่าคุณไม่ได้มีเป้าใช่ไหม
ครับ <chuckles>
<chuckles> คือ
เออเออเออ
ประชาชนคือรัฐบาลก็รู้อะว่าเราก็เรียกร้องอะคือพอยิ่งเดลต้ามันระบาดหนักอะเราก็มันก็เป็นเรื่องตรงไปตรงมาคือคนไทยก็ย่อมอยากได้วัคซีนที่มันมีคุณภาพดีสุดอะค่ะ
ครับ
แล้วเราก็รู้แล้วจากตัวเลขที่รัฐบาลงบประมาณที่รัฐบาลใช้ซื้อไฟเซอร์20ล้านโดสอะว่าเอ๊ะพอไปดูราคาจริงๆเนี่ยต่อโดสก็ไม่ได้แพงกว่าซีโนแวคนะ
ครับ อืมอืม
หมายว่าราคาที่เราจ่ายมันก็ถูกกว่าด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมันก็เลยยิ่ง
ครับ
คือเมื่อก่อนคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคไฟเซอร์มันสั่งมากก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าของมันแพงหรือมันยากหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าอุปสรรคเหล่านั้นมันไม่น่าใช่คนก็เลยบอกว่าโอเคเราคาดหวังให้
อืม ครับ
ต้องมี mRNA หรือว่าวัคซีนคุณภาพสูงประมาณนี้เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับอืมอืม
นั้นคิดว่าคนไทยเนี่ยรับได้อยู่แล้วว่าถ้าจะใช้วัคซีนบางตัวเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเป็นเรื่องขาดตาทัพนะคะแต่ว่าพอมาแบบนี้ก็เลยแบบฮะคือคุณไม่คิดจะแบบปักมันไว้เป็นแผนหรืออะไรเหรออะไรอย่างนี้
ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็เนี่ยรวมยังไงก็ไม่รู้รวมกันรวมตัวเลขเหล่านี้แล้วรวมกันได้เกิน40ล้านก็โอเคอันนี้ก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไร นะคะหมายความว่าอันนี้เดาว่าเขาก็อาจจะคิดว่าเรากำลังจะได้ฉีดไฟเซอร์แล้วมั้งปลายเดือนกันยา
ครับครับ อ่าเขาคงคิดว่าไฟเซอร์ 20แล้วก็บวกอีก10ที่มีข่าวว่าจะเพิ่มมาเนี่ยก็เป็น30บวกกับซิโนฟาร์ม
<chuckles> ใช่ก็คงคิดประมาณนั้น
ก่อนหน้านี้อ่ะมันก็ประมาณสัก40 <chuckles> อย่างนี้มั้งฮะ
ก็ประมาณนี้แหละก็ประมาณนี้แหละแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะคือไฟเซอร์ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกนะไฟเซอร์จะไขว้กับอะไรหรือเปล่านะคะ
<chuckles> อ่า ครับครับอ้าวมีอีกไหมฮะนี่
<chuckles> อัน
ก่อนจะถึง 50 ล้านคนเราคงจะเปิด
นี้หน้านี้
sandbox ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อีกหลายแห่งเศรษฐกิจจะค่อยๆฟื้นโอ้ดูเป็นการมองโลกในแง่ดีอันนี้ไม่ดีเหรอฮะ
อันนี้ก็คืออันนี้ก็จริงๆคิดว่าปัญหาคล้ายๆกับอันที่แล้วก็คือว่าน้ำเสียงอะเนาะคือมันเป็นน้ำเสียงของการแสดงความคิดเห็นนะคะส่วนตัว
ครับ อืม
ใช่ไหมคะคืออันนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แฟกต์มันเป็นการรำพึงว่าเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นนะเราก็น่าจะเปิด sandbox ได้อีกหลายจังหวัด แล้วเศรษฐกิจเราก็จะค่อยๆฟื้นนะคือมันไม่ได้มีที่มาที่ไปหรือข้อมูลหรืออะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่า
อืม ครับ
จริงๆถ้าจะสื่อสารเรื่องของ sandbox แล้วเชื่อมโยงกับวัคซีนเนี่ยก็ควรจะเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับภูเก็ต sandbox มาอย่างเช่นเราก็รู้กันอยู่ตอนนี้ภูเก็ตก็ฉีดวัคซีนไปเท่าไหร่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
เกือบ 80% แล้วตอนนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อวันละเป็นร้อยอยู่
อืม
ใช่ไหมอันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือก็ควรจะต้องไปถอดบทเรียนตรงนั้นนะคะว่าเอ๊ะที่จริงเนี่ย
อืม ครับ
sandbox ของภูเก็ตมันมี lesson learn หรือบทเรียนอะไรบ้างอะไรที่ทำได้ดีอะไรที่ทำได้ยังไม่ดีนะคะ
อืม ครับ
การฉีดวัคซีนเยอะๆเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะมันถึงจะได้
อืม
มาเชื่อมโยงตรงนี้เป็นเหตุเป็นผลกันได้ว่าดังนั้นเนี่ยเราจะเอา บทเรียนน่ะจากภูเก็ต sandbox เนี่ยไปใช้ที่อื่นได้ยังไงนะคะก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปรำพึงรำพันแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับว่า
ครับ <chuckles>
คือคนอ่านได้อะไรอ่ะใช่ไหมจากหน้านี้
ครับครับครับอ่ะอีกสักภาพแล้วกันฮะอีกสักภาพ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็ภาพปิดท้ายอันนี้ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงค่ะ <chuckles> ก็เลยหัวเราะ
<laughs> เป็นตัวเลข 555เหรอฮะ
คืออันนี้จริงๆก็ คือจริงๆอยากจะแค่หัวเราะนะคะอันนี้ก็ไม่รู้คือไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงอ่ะมันไม่ใช่ไหมคือแล้วคือ แล้วหน้านี้เนี่ยก็เป็นหน้าปิดท้ายหลังจากที่เราเห็น
ครับ
เนี่ยข้อมูลคือเราเห็นข้อมูลต่างๆนานามาแล้ว7ภาพที่ก็มีปัญหารวมถึงการไม่พูดข้อเท็จจริงอ่ะ
ครับ
นะคะแล้วพอมาถึงก็กลายเป็นการสำทับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องน้ำเสียงอีกแหละที่จริงเนาะคืออันเนี้ยเหมือนกับมีเราจินตนาการได้เลยว่ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะมาพูดประโยคนี้
อืม <chuckles> ครับ
ใช่ไหมคะคือแล้วเหมือนกับว่า
อ่ะผมถ้าผมสมมุติผมเป็นหน่วยงานภาครัฐแล้ว
สั่งสอนประชาชน ค่ะ
ผมจะลองอ่านประโยคในหน้านี้นะฮะถ้าเรามีวินัยปฏิบัติตามมาตรการศบคไม่ปล่อยให้ fake news ด้อยค่าวัคซีนยี่ห้อใดๆให้ผู้คนเต็มใจไปฉีดวัคซีนเราน่าจะเปิดประเทศได้ในกลางไตรมาสที่4แม้จะเปิดไม่ได้ทั้งหมดก็น่าจะเปิดได้เป็นส่วนใหญ่คือผมเข้าใจแบบนี้ไหมครับว่าคุณ คือคุณสฤณีเหมือนกับ ข้อความที่เขาพยายามสื่อออกมาเนี่ยพยายามจะให้เรามองโลกในแง่ดีไหมฮะ
คือมันไม่รู้จะมองโลกในแง่ดีได้ไหมอะเพราะว่าประโยคแรกตัวใหญ่สุดเนี่ยคือว่าถ้าเรามีวินัยไง
อ่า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 
ใช่ไหม แล้วเหมือนกับว่าคือนี่คือบอกเราสองเรื่องนะเขาบอกเราว่า1 คุณต้องมีวินัยศบคบอกอะไรมาก็ต้องทำใช่ไหม 2ก็คือว่าอย่าปล่อยให้
ครับ อืม ครับ อืมอืม
fake news มาด้อยค่าวัคซีนซึ่งอันนี้โหสำนวน IO มากเลยไม่ค่อยอยากใช้เลย เนาะแต่ว่า
<laughs>
คือเหมือนกับนี่คือเงื่อนไขอะใช่ไหมคะคือหมายความว่าเราต้องทำสองอย่างเนี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าอันนี้คือไกลๆนัยยะของมันก็คือ นี่คือหน้าที่ประชาชนน่ะ
อืม
ใช่ไหมคือถ้ามองในมุมกลับเหมือนกันว่าสมมุติถ้าเปิดประเทศไม่ได้ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะแต่ว่าโอเคถ้าเปิดประเทศไม่ได้เนี่ยแปลว่าอะไรก็แปลว่าประชาชนไม่มีวินัยประชาชนปล่อยให้
อืม อืม
fake news ด้อยค่าวัคซีน เหรอ
อืมอื
คือมันก็ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่จริงๆก็ไม่ควรทำมาตั้งนานแล้วเข้าใจว่ามีหลายคนเนี่ยพยายามแนะนำนะคะสบคแนะนำรัฐบาลแล้วว่า
อๆๆๆ ครับ อืม
คือคุณไม่ใช่คุณพ่อรู้ดีคือมันไม่ใช่ยุคที่แบบว่าเราจะมาสั่งสอนอะ
ครับ
ประชาชนว่าต้องทำอะไรนะคะแล้วจริงๆจากข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็เห็นว่า
อืม
คนก็ยินดีให้ความร่วมมือนั่นแหละนะคะแต่ว่า
ครับ
รัฐบาลเองต้องเข้าใจคือมันต้องมีความเข้าอกเข้าใจเป็นที่ตั้งอะใช่ไหมอย่างเช่นอยู่ดีๆมาบอกว่าไม่ให้คนออกจากบ้านนะคะ
อืม ครับ อืม
แน่นอนคนก็ต้องถามว่าแล้วจะเอาอะไรกินอ่ะคือแล้วรัฐบาลดูแลเขาได้หรือเปล่าไม่ให้เขาออกจากบ้านอะไรแบบนี้มันก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของวินัยอะค่ะวินัยมันเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้น
ครับ อื
นะคะแล้วก็
มๆๆๆ
คือการสื่อสารของทางการเนี่ยไม่ควรจะมาใช้โทนที่เนี่ยประมาณนี้ก็คือว่า
ครับ
เนี่ยนะหน้าที่ประชาชนจริงๆสบคก็ควรจะเรียนรู้แล้วเนาะเพราะว่ามีหลายครั้งที่ออกมาพูดในทำนองที่ว่าเป็นความผิดประชาชนอะไรนะการ์ดตกอะไรต่างๆแล้วก็
อืม
คือทุกครั้งก็เห็นอยู่แล้วว่า feedback เป็นยังไงใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้คือมันไม่ได้ช่วยสร้างความ
ครับ
เชื่อใจหรือว่าความไว้ใจรัฐบาลหรือว่าความนับถืออะไรเงี้ยมากขึ้น
อืม